หลายๆคนถามว่าต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะเทรดได้เป็นนักลงทุนได้ ใช้เงินเยอะไหมพี่แบงค์ใช้เงินแบบ กี่บาทไม่มีตังค์เลยนะจะแบบเทรดได้ไหมผมบอกแบบนี้นะ ข้อแรกถ้าไม่มีตังค์เลยนะไปทำงานก่อนหกเดือนนะครับแล้วเก็บวันละยี่สิบให้ได้ ถ้าคุณเก็บวันละยี่สิบได้นะคุณมีความอดทนสูงมาก นะแล้วคุณก็ แปลว่าคุณตั้งใจแล้วคุณก็จะสามารถเทรดได้แต่ผมจะบอกว่านะครับมันไม่ต้องใช้ถึง สามพัน นะครับสามร้อยห้าสิบคุณก็เทรดได้แล้ว แต่สิ่งสำคัญที่แบงค์จะบอกคือว่าความรู้ที่คุณจะมีในการเทรดนะครับคุณมีหรือเปล่าถ้าคุณมีความรู้ในการเทรดนะครับผมก็สามารถใช้เงินน้อยไปเงินเยอะได้แต่ถ้าคุณไม่มีความรู้ในการเทรดนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินเยอะหรือเงินน้อยคุณก็สามารถนะครับแพ้อยู่ดี ผมก็เลยจะบอกว่าเงินเป็นตัวแปรหลังจากความรู้แล้วกันนะผมอยากจะให้ทุกคนนะหาความรู้ก่อนนะครับผมอืม คือความรู้เนี่ยมันก็หาได้จากทั่วไปนะไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่ามาเรียนกับผมเองก็แล้วแต่หรือว่าเรียนออนไลน์ก็ได้นะครับผมเนี่ยมอบสิ่งที่ดีให้กับทุกคนแล้วก็คือความรู้อย่างถูกต้องถูกจุดแล้วคุณก็สามารถปั้นเงินน้อยจากเงินน้อยที่คุณมีเนี่ยหรือแบบเงินน้อยนิดเลยอ่ะที่คุณมีเนี่ยสามร้อยห้าสิบเนี่ยไปพันบาทไปสองพันบาทได้แล้วก็อาจจะไปไกลถึงหมื่นบาทหนึ่งแสนบาทก็เป็นได้นะครับผมและจากนั้นนะคุณมีการบริหารเงินที่ดีแล้วนะคุณก็ไม่จำเป็นต้องใช้สามร้อยห้าสิบแล้วคุณก็จะยืนพื้น สองสามพัน ได้เลยการเล่นของคุณก็เป็นเรื่องปกติเลยเป็นการเทรดที่มีทำให้คุณชีวิตดีขึ้นนะครับ การเทรดทำให้คุณชีวิตดีขึ้นจริงไหมนะครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับแล้วเจอกัน